พี่คะเที่ยวไหมคะ ห้าร้อยไม่เร่งไม่รีบสนใจไหมคะ
เออ นี่ คุณไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่อะค่ะ
เออ ผมสนใจเที่ยวครับ
หนูเหรอคะ
ไม่ใช่อ่ะ คุณ ผมมีเงินอยู่ห้าหมื่นอ่ะจะจ้างคุณมาเป็นแฟนผมอ่ะ
ฮะ คุณพูดอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่า
คือพี่สาวผมอยากให้ผมมีแฟนอ่ะแต่งงานมีครอบครัวแต่ผมยังไม่พร้อมอ่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะผมไม่ทำอะไรเกินเลยคุณหรอก
แล้วคุณมาจ้างผู้หญิงกลางคืนแบบฉันเนี่ยนะ ตลก
จะหลอกพี่สาวผมทั้งทีอ่ะ ก็ต้องหลอกให้เนียนๆหน่อยดิ ผมว่าคุณอ่ะ มืออาชีพที่สุดแล้ว
นิ้ง ค่ารักษาของแม่เธอเนี่ยห้าหมื่นนะจ๊ะ ต้องรีบหามาเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่รีบหาเนี่ย แม่เธอแย่แน่
ค่ะ ฉันตกลงค่ะ แต่ ข้อแม้ของฉันคือฉันจะทำแค่หน้าที่ของฉันเท่านั้น คุณห้ามคิดอะไรกับฉันเกินเลยไปมากกว่านี้โอเคไหมคะ
โอเคครับผมตกลง
แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างอะ
เรื่องนั้นเนี่ย ไว้ค่อยคุยกันครับ ตามผมมา
คุณลูกค้ากินผลไม้หน่อยสิคะ
นี่ อะไรของเธอเนี่ย คุณไม่ต้องมาใส่ใจผมหรอกนะ จำไว้เธอเป็นแฟนฉันน่ะ ต่อหน้าเฉพาะพี่สาวฉันเท่านั้น
แต่ว่าฉันรับเงินค่าจ้างของคุณมาแล้วนะตั้งห้าหมื่นฉันก็ต้องทำงานให้มันคุ้มค่าจ้างหน่อยสิ นี่ อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมโอ้พรุ่งนี้คุณต้องไปดำน้ำปลูกป่าดูปะการังแล้วก็ซักผ้าอีเวนต์คุณนี่มันเยอะมากเลยเนาะฉันนวดให้ค่ะ
ออกไปได้แล้ว
คุณเป็นไรอะ
เออ ขาผมแข็งนิดหน่อยอะ เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ทำไมบ้านมืดจังวะ
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะคุณลูกค้า
นี่ เธอรู้วันเกิดฉันได้ไงเนี่ย อ๋อ สงสัยฉันคงทำงานหนักแล้วก็ลืมวันเกิดตัวเองไปแล้ว ขอบคุณนะ
ฉันจำได้หมดทุกอย่างแหละค่ะโดยเฉพาะคนที่ฉันชอบอะ มีความสุขมากๆนะคะคุณลูกค้า
เปล่าแล้วนะ
เย้
ว่าแต่ คุณใส่ชุดนี้ทำไมอ่ะ
เอาก็วันนี้เป็นวันเกิดคุณลูกค้าไงคะฉันก็เลยคิดว่าคืนนี้ฉันจะให้ของขวัญเป็นคอสเพลย์พยาบาลกับคุณหมอไงคะ
นี่ คุณเล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย งั้น ผมฉีดยาให้คุณนะ
ฉีดเลยค่ะ ไปดีกว่า
เออ
อยากโดนฉีดยา แอบจูบคนตอนหลับแบบเนี้ย ไม่ดีนะคะคุณลูกค้า
เออ เปล่านะครับผมไม่ได้จุ๊บ ไหนๆคุณก็รู้ว่าผมจุ๊บแล้วเนี่ย วันนี้วันเกิดผมด้วยอ่ะจุ๊บผมคืนได้ไหมครับ
แต่ คุณก็รู้ว่า ฉันทำงานอย่างว่า คุณไม่รังเกียจฉันหรอคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ กฎการทำงานของฉัน ห้ามตกหลุมรักลูกค้า ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออ
ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปทำงานที่รักกันนะลูก
โอ๊ย สวัสดีครับคุณแม่
อ้าวคุณเสือ วันนี้ดิฉันมีเด็กพิเศษที่สุดให้กับสำหรับคุณเสือเลยนะคะบอกเลยว่า อ๋ออ๋อค่ะ
โอ้โห นี่ก็สวยเลยครับแม่ แต่ว่าทำไมไม่เหมือนในรูปที่ส่งไปเลยฮะ <laughs> ไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนเลย
ตัวจริงสวยกว่าค่ะ
<laughs> อ๋อ อะยังไงเงินผมโอนให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> งั้นยังไงผมทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอตัวขึ้นสวรรค์ก่อนนะ <laughs> ไปครับ ไปครับ
ดูแลเขาดีๆนะ
เธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
คุณฟีฟ่า
เพราะเธอเนี่ยเป็นของผม
<laughs> ดิฉันว่ามันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นคิวของคุณเสือ นี่ คุณเป็นใคร
คุณไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมเป็นใครอ่ะ ผมจะโอนเพิ่มอีกสองหมื่น
เฮ้ย ผู้หญิงคนเนี้ย กูจองล่วงหน้ามาหลายเดือนมากเลยนะเว้ย มึงจะมาแย่งหน้ากูฟรีอย่างนี้ได้ไงวะฮะไอ้ควาย
รู้เลยปะ เวลากูอยากได้อะไรอ่ะกูก็ต้องได้
<laughs> พี่กวงติงผม ผมกวงติงพี่เสมอกันหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยแดกกำปั้นกูมาแล้ว
คุณเสือ
ไปเถอะนิ้ง
ฉันว่าคุณพอเถอะค่ะ นี่มันคือเวลางานของฉันนะ ส่วนไอ้เงินห้าหมื่นที่คุณจ้างฉันอะ ฉันว่าคุณล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของฉันมากเกินไปละ
แต่ว่านิ้ง
ปล่อยฉันเถอะค่ะ ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่แล้วตอนนี้พี่สาวคุณก็ไม่อยู่แล้วอะ งั้นฉันว่าฉันไม่ต้องแกล้งทำตัวเป็นแฟนของคุณอีกต่อไปละฉันขอตัวทำงานของฉันนะคะ
นิ้ง
เฮ้ย ผู้หญิงเขาไม่พร้อมจะไปกับมึงอ่ะ มึงจะไปตื้อเขาอีกทำไมวะ มึงนี่ต้องเป็นผู้ชายแบบไหนผู้ชายหน้าด้านอย่างเงี้ยวะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ ดิฉันว่าวันนี้ไม่มีใครพร้อมอะไรกันทั้งนั้นเลยค่ะ เอาเป็นว่า วันนี้ดิฉันขอปิดดีลนะคะ ไปจ้ะ วันนี้เจออะไรไม่รู้เงินกูก็ไม่ได้ <laughs> มึง
ฉันไปหวั่นไหวกับคนอย่างเธอได้ไงวะ นิ้ง วันนั้นที่ฉันไปช่วยเธอเนี่ยแต่เธอตอบแทนฉันด้วยการทำให้ฉันขายขี้หน้าเนี่ยนะ เสียดายเงินที่จ้าง นี่ จะไปไหนอ่ะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าเธอจะไปทำงานอย่างว่าอีกอะ แล้วเงินที่ฉันให้ไปมันใช้ไม่พอเหรอต้องการอะไรบอกมาฮะ
คุณคิดว่าฉันอยากทำงานอย่างว่าเหรอ ฮะ คนเรามันเลือกเกิดได้ที่ไหนอะ ฉันมีครอบครัวฉันต้องดูแล แต่คุณรู้อะไรปะ ตั้งแต่ฉันเจอคุณอะความรู้สึกของฉันมันก็เปลี่ยนไปฉันไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากคุณอะ
นี่คุณ
แต่ฉันรู้ตัวนะ ว่าฉันเองเป็นผู้หญิงสกปรก ฉันคงไม่เหมาะสมกับคุณหรอก
นิ้ง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ผมเจอคุณครั้งแรก ผมก็รู้ว่า ผมชอบคุณนะ แล้วตอนนี้ผมกลับมาทบทวนดีๆแล้วอะ ผมมั่นใจเลยว่า ผมรักคุณ แล้วเรื่องที่คุณบอกว่าคุณจะเลิกทำงานอย่างว่าเนี่ยพูดจริงใช่ไหม
จริง ฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้ว แล้วพวกแกสองคนอ่ะก็เลิกเล่นละครเป็นแฟนกันสักที
แกคิดยังไงเนี่ยฮะถึงพาฉันมาเปโฮตั้งแต่หัววันเนี่ย
เอานะแก
เออแล้วนี่ฟีฟ่าน้องชายแกมีแฟนแล้วหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
อืมถ้ายังไม่มีเนี่ยสนใจเอาฉันไปเป็นแฟนน้องชายแกก็ได้นะ
แกนี่พูดอะไรของแกเนี่ยฮะ นั่นน่ะสิฟีฟ่าไม่ยอมมีให้สักทีฉันน่ะอยากอุ้มหลานจะแย่ละ
เฮ้ยแนท นั่นฟีฟ่าน้องชายแกไม่ใช่เหรอวะมันทำอะไรอยู่แถวนี้วะที่นี่มันแถวผู้หญิง เออเออ
เด็กๆวันนี้เตรียมตัวนะจ๊ะ วันนี้มีลูกค้าใหญ่มาเพียบเลย น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณซอนยาคาลูเทอร์ ฉันรู้มาว่าคุณเนี่ยเป็นแม่เล้าของเด็กที่ชื่อว่านิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณจะมาสมัครงานที่นี่ แต่เสียใจด้วยนะคะพอดีว่าที่เนี่ยเต็มแล้ว
ฉันไม่ได้สนใจสมัครงานหรอกค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ เพราะว่ารูปร่างของคุณเนี่ย มันเหมาะกับลูกค้าของฉันมากเลย
พอดีว่าฉันเนี่ยรู้มาว่านิ้งอ่ะเขารับงานนอก ฉันแค่อยากจะมาไถ่ตัวนิ้งให้นิ้งเขาเป็นอิสระค่ะ นี่มัดจำค่ะคุณซอนย่า ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวฉันโอนให้ ตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ เด็กๆ เตรียมตัวได้แล้วจ้า หนิง จำกฎของบริษัทไม่ได้หรือไง ห้ามมีความสัมพันธ์กับลูกค้า
หนูจำได้หมดเลยเจ้ แต่ว่าตั้งแต่หนูเจอคุณฟีฟ่า ความรู้สึกของหนูมันก็เปลี่ยนไปอะ หนูว่าหนูตกหลุมรักเขาอะเจ้
ไม่ ท่านเห็น มีความรัก ก็ได้ เอาเป็นว่าเจ้เนี่ย จะปล่อยหนูไป
ขอบคุณนะเจ้
เฮ้ยถอยไปชะนี จำไว้นะ อดีตไม่สำคัญอยู่ที่ว่าปัจจุบันเนี่ย เราเลือกได้โอเคไหม ไปแล้วล่ะไป นิ้ง ฮัลโหลค่ะคุณแนท ดิฉันปล่อยนิ้งไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ลูกฉันมีผัวสักที
นิ้ง ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะ ส่วนแกฟีฟ่าเลิกทำอะไรตามใจฉันสักที แกทำตามความรู้สึกของตัวเอง เพราะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่บงการอะไรแกอีกทั้งนั้น
ครับ นิ้ง ผมขอโทษนะที่ผมพูดจาแรงไปกับคุณเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้ไหม ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะ ผมจะเป็นคนของคุณเอง